โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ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 สาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไม่ใช่แค่รถประมูลหรอกพี่ขับคันไหนก็ซ่อมหมดอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลย มันเป็นที่รถ มันเป็นที่รถ
มี อ๋อค่ะ
เอาเลย
ดีนะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานหนูเมื่อวานจ่ายตังค์หนูจ่ายไป2 วันรวดเลยนะแต่บอกอะไรนะ
ไม่ใช่คนนั้นเขาจ่ายให้แล้วหรอ
ขับรถยังไงให้เป็นเรือ
ใช่หรอ
เขาจ่ายรวมให้แล้วนะ ไม่งั้นแบบก็รอหนูแล้วสิคะใช่ไหม
ตอนกูถามพี่ตอนอยู่ไหน
เมื่อยังไม่จ่ายแต่บอกอะไรนะ
ใช่หรอ974ค่ะ
ไอ้ที่จะว่าไปตรงผมกูก็เข้ากับหัวหมีดีนะ
นี่ขับคันน้
เยี่ยมันหมีมีผมอะ
ำเพราะเขาเป็นคนบอกให้เรามาจ่ายเอง
เอ้าเหรอ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาจ่ายแล้วเพราะว่าเขาให้มา1,500
กอดค่ะ
หนูมีข้าวกินไหม หนูเลขอะไร
ตายปวดเลยเนี่ย
973มั้ง973
ซ่อมครับ
ขับคันนะ
โอเค
เปล่าแล้วครับช่างเปล่า
อ้าพ่อหมูดูไหมอ่ะ มัมสวัสดีนะ พี่มัมมี่หนู มัมมี่เปลี่ยนไปอ่ะ
คันนี้ซ่อมไหมครับ
เสื้อข้างในเฉย
ม้าบ้านดูไหมม้า
อยู่ลูก
ไหนอ่ะ มา
นั่นเนี่ยอยู่ข้างหลัง ได้ไหมครับช่าง
อ่ะเรียบร้อยมาโดนแล้ว
ป้า
เอ้าไป
ม้า
วิ่งหนีพี่ไหม
ม้า
ค่ะพี่บาเดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะพี่
เอ้ยกลับบ้านกันน้อง
ทำไมอ่ะ
เอ้านี่พี่บาตัวปลอมนี่หว่าพี่
เอ้ยพี่ที่ผม
ดูแล้ว
ดีนะ
น้องน้องกลับบ้านไปเติมของ
ได้ครับได้ครับ
เติมน้ำมันไอ้หลานขี้อ่ะ
ลุงดีเฮีย
ไม่มีน้ำมัน
ลุงได้สาวดีคนแล้วล่ะอุ้ย
เกลลูก
เทสนี่ไง
เกลลูกคิดถึงยังเลย
ดูนี่
คิดถึงยังเลยนะเกลไอ้เกียร์แกดูหลานดิเกียร์เกียร์
อันนี้ซ่อมยัง
หนูคน
เกียร์ลูกมาหา
ไอเกลทำอะไรเนี่ย
นี่อยู่ที่กู
บ้าหนูคนนี้บ้า
ไอเกลโอ้โหไปยืนให้ก๊อตอุ้มทำไมไอเกล
บ้า
วางไอ้
ไอ้หนูว่าคันไหนลูกกอดป้าหนูก่อน
ไม่ใช่หนูดูนี่ บ้า
มา
ไอ้มาซ่อมแล้วออกเลยครับคนนี้
จ่ายตังค์ช่างเดบา
จ่ายแล้วพี่ผมจ่ายแล้ว
ไอ้เกียร์เอาลูกมึงให้กูทืบที่บ้านหน่อยดิ
มันไม่รู้ใครมันเลียนแบบหนูมัน
เกลเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ไอ้ที่ต๊อบ
เกลเนี่ย
ไอ้ที่ต๊อบ
สบายดีใช่ไหม
สบายดีนะ
ไม่รู้
พี่ไม่คุยกับหนูเลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
บ้าหนูดูนี่
ไปทำงานแก๊ง
ดูเด็กมึงเหรอ
บ้าเดี๋ยวดังอ่ะ
เจอกันเกล
อะไรเกลอะไรบ๊ายบายเกลบ๊ายบาย
แม่ง
ไอ้เกลจะต่อยทำไมเนี่ย
ไม่เรียนแบบหนูอ่ะ
ไอ้ตัวปลอม
มึงจีตัวปลอมอีตัวปลอม
เอาไปยัง
ไอ้นางตัวปลอม
ใช่ มึงลงมาดู
อีนางพีระมนอีคางคกขึ้นวอ ไม่
อ้าวเกลขึ้นรถแล้ว
เจียมเนื้อเจียมตัว
ไอ้เกลน้องไป
ล้อยางแตกเลย
แล้วรถเพิ่งซ่อมด้วย ไอ้เกลไม่ตีไม่แข็งมั้ง เตะทียางแตกเลย
ไอ้ตัวปลอมแต่ที่รถนี้
ไอ้เกลขึ้นมาแล้วไปดีกว่า
หนูดูนี่อันนั้นมันตัวปลอม
ไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไอ้เกลน้องไป
โอ้นี่
อย่างใครวะ
หนูดู
นี่เราน้องก็ขึ้นมาแล้วนี่เกลนี่
ไม่ใช่หนูดู
เกลขึ้นมาแล้วนี่ ก็อยู่ข้างๆนี่ไงอยู่ในรถใช่ไหม เสียงอะไรวะไอ้ทิศดีนะ เออนั่นน่ะเกลก็เล่นปืนอยู่บนรถเนี่ย ไปเลยเราไปเลยไปเดี๋ยวเรามีประชุม
เอาไหม
หนูไม่กลับเหรอ
หนูดำไม่ได้
เอ้า
เกลยิงใครอ่ะ
มันมีตัวปลอมขึ้นรถหนูนะ
เกนจิลงมา เกนจิลงมา
ทำไม
ไปเลยนะ
โอเคไปเลยนะเปล่าเกลบอกแล้ว
โห
หนูดูนี่
เอ้า เสียงอะไรอีกวะ
ไม่ต้องลกกองลกดานแตด
ครับ
รถหนูดาน
อาทิตย์อยู่ไหนเพื่อน
รถหนูยางแตก
อยู่ไหนน่าจะอยู่อู่มั้ง
อยู่ข้างสน
จำที่อะไรอ่ะ
ยางแตกเลย
มาสอนอเอาไอทีมมานอนเตียงมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
มา
ช่างครับใส่ยางหน่อยครับ
ทำอะไรดีวะ
อีนางตัวปลอม
ในตัวขอข้าวหน่อยยังไม่ได้ข้าวเลย
พี่ไปไหนมาพี่จอน
ได้ข้าวน้อย
บอกมาที่ให้ชื่นใจ
ไปฉี่มา
เดี๋ยวไม่เหมือนเดิมมึงเปลี่ยนไปนะอันเนี้ย
พาไปจีบสาวให้หน่อยดิแบบหาสาวให้อ่ะ
ตั้งแต่มึงไม่
หน้ามาหน้ามา
มึงดูดิคนไหนเอาตัวจริง กูดูจากทรงละคนถ่ายรูปนั่นไง คือผิดแต่หวย
ตะเบาอะไร
แต่คนตัวจริง แล้วใครตัวจริงใครตัวปลอม ไหนวะ
ทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ
ตะเบา
500
เดี๋ยวไปรับที่บ้านพี่รอก่อน
มึงไปทำอะไร
เออเดี๋ยวไปรับที่บ้าน
แม่งนายกอะไรมันขอข้าวทุกวัน
พี่โม่
แทนที่จะให้ข้าวตรงดือเผา
นะครับพี่โม่ใหม่นะ รู้พี่โม่ได้ยินเปล่า
นายกชื่ออะไรเกล
ได้ครับได้เดี๋ยวไปบ้านครับเดี๋ยวไป
แล้วนายกที่ดีๆชื่ออะไร
แตง
จิมเดี๋ยวไปบ้านด้วยแมวใบบีพี่โม่จะเอาดีทุยใบบีฝากแก๊ง พอดีเลยได้ใบบีแก๊งกูก็ฟื้นพอดี
ไอมอนดำน้ำมาละไอ้เหี้ยเหรียญแมท200โคตรไวอ่ะ
ลุงเหรอ
ใช่3 วันเอง2 วัน3 วัน
โอ้รวยเลยน่ะ แล้วเขาขายกันเหรียญเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
25,000ใช่พี่ให้มันขายมาให้แก๊งอยู่
ขึ้นไม้กูได้2 ไม้นี่
แต่เดี๋ยวพี่จะไปขึ้นได้2 ไม้
เดี๋ยวเราคุยกันว่าไงคนจะขึ้นไม้ต้องหาอะไรมา
คนขึ้นไม้น่าจะ บ้ากันอะไรไม่เคยคุยเรื่องขึ้นไม้เลยเพราะเราจะคุยเรื่องขึ้นมีดก่อนเว้ย ขึ้นมีดจะครบก่อนค่อยไม้แต่ว่าปืนนี่น่าจะจบโปรเจกต์ปืน น่าจะแบบรีบจบโปรเจกต์ปืนก่อน
เพราะบางคนยังมีปากฉลามถ้าไปขึ้นไม้ภูมันจะหนักเอาไง
แล้วเดี๋ยวเราจะขายรถไอ้เอ็นเอ็กนี่ละ
ใช่
ใช่
ขายรถคันนี้ปืนได้5 กระบอก
ใช่ โทษครับพี่โทษครับ
ครับขอโทษ
ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่มึงหรือเป็นปัญหาที่รถเนี่ย